แล้วก็หมูนุ่มมากดีเพราะว่าเนื้อแป้งเนี่ยมันจืด
合格です。
กินสิ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวกันที่ศาลเจ้าดาไซฟุนะคะ ซึ่งที่นี่นะคะจะเป็นจุดแลนด์มาร์คของฟุกุโอกะเลยค่ะ ใครที่มาเที่ยวฟุกุโอกะนะคะ ก็จะแวะมาเที่ยวศาลเจ้าดาไซฟุกันนะคะ ซึ่งจุดที่เราอยู่นะคะ เราอยู่ที่ฟุกุโอกะเทนจินนะคะ ที่หนึ่งมาลงที่ ที สิบสาม ค่ะ และหลังจากนั้นเราก็ transfer เปลี่ยนสถานีเป็นดาไซฟุไลน์นั่งอีกสองสถานีก็จะมาลงดาไซฟุค่ะ เบ็ดเสร็จรวมทั้งหมดเนี่ยใช้เวลาประมาณ สี่สิบ นาทีนะคะ
ญี่ปุ่น ต้องรอภาษาอังกฤษ นี่ไงดาไซฟุ นี่ไงไป หมายเลขหนึ่ง
วันนี้เราได้ขึ้นรถไฟ Tabito ด้วยนะคะ เนื่องจากเรามาถึงเป็นเวลา เก้าโมงสี่สิบหก นาที รถไฟขบวนนี้มีความพิเศษคือ นั่งเที่ยวเดียวยาวๆ โดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนขบวนเลยค่ะ ก็จะถึงดาไซฟุเลย และจะต้องขึ้นเที่ยวที่ เก้าโมงสี่สิบหก นาทีเท่านั้นนะคะ ซึ่งจะมีเพียงเที่ยวเดียวค่ะ หลังจากเที่ยวนี้แล้วรถไฟขบวนนี้ก็จะวิ่งระหว่างฟุสึไคชิ Station กับดาไซฟุ Station เท่านั้นค่ะ หากใครไม่สามารถขึ้นเที่ยว เก้าโมงสี่สิบหก ทัน หรือว่าเป็นช่วงขากลับนะคะ เราก็สามารถนั่งรถไฟธรรมดา เพื่อมาเปลี่ยนขบวนเป็น Tabito ที่สถานีฟุสึไคชิ Station ได้ค่ะ ที่อธิบายไปในตอนแรกนะคะ การเดินทางมาดาไซฟุนะคะ จะมีทั้งแบบรถไฟ และก็แบบนั่งรถบัสนะคะ ก็เลือกตามสะดวกได้เลยนะ พอออกจากสถานีมาแล้วนะคะ ให้เลี้ยวขวานะคะ วันนี้เราจะไปกินอิชิรันราเมงหรือราเมงข้อสอบค่ะ ซึ่งที่นี่เป็นสาขาศาลเจ้าดาไซฟุนั่นเองค่ะ อิชิรันราเมงสาขาดาไซฟุนะคะ เอาใจสายมูสุดๆ โดยการทำชามเป็นห้าเหลี่ยม ซึ่งเป็นสัญลักษณ์แห่งความโชคดีค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าไปทานนะคะ เราจะต้องสั่งราเมงจากการกดตู้อัตโนมัติก่อนค่ะ
ตอนนี้ พันใส่ตังก่อนแล้วก็ค่อยกด นี่พันสี่อันนี้ป่ะ กดเลยพันสี่ก็ได้ได้ตั๋วมา แบบนี้ เข้าประตูนี้
ไม่เราไปนั่งเลยแล้วก็ยื่นเข้าไป
ไปนั่ง อ๋อ เอาฝั่งไหนดี ฝั่งนี้ดีกว่าไม่มีคน ฝั่งนี้ไหม ว้าว
ます。こちらお先に失礼いたします。こちらお先に失礼いたします。
เฮ้ยเปิดหน้าต่างได้ด้วยเหรอ
合格セットがふたつきます。
เปิดอันนี้ด้วยเหรอ
こちら合格橋でございます。
อ๋อถ้ามาด้วยกันก็เปิดหน้าต่างอันนี้ได้
よろしければご利用くださいませ。
อย่างนี้ เปิดได้
食券とオーダー用紙をお預かりいたします。ありがとうございます。
ถ้ามาด้วยกัน โอเค
食えー、オーダー用紙のご記入終わりましたら、手前のボタンでお呼びくださいませ。失礼。
โอเค เดี๋ยวทำข้อสอบแป๊บนึงก่อนนะ มีเดียมไปให้หมดเลยละกัน เสร็จแล้วข้อสอบเสร็จแล้วเรียบให้แล้ว
こちらお先に失礼いたします。
โอเค มีไข่ให้ด้วย ปอกไข่ก่อน ปอกไข่ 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 เสร็จแล้ว รอราเมง น้ำร้อนเหรอ แค่กด มาแล้ว เปิดมาแล้ว
こちらお先、失礼いたします。
ว้าว
失礼いたします。
อ๋อ ได้เครื่องเคียงมาก่อน
こちらお先、失礼いたします。合格です。
ว้าว
お待たせいたしました。
ว้าว น่ากินจัง
合格です。
มาแล้ว แล้วนี่ เดี๋ยวว่ารสชาติเหมือนเดิม กินน้ำก่อน อืม ก็เข้มข้นเนาะ จะไปเลย ไข่ใส่ไปทั้งลูกเหรอ
อืมคุณจะใส่ยังไงอะ
ไม่มีหั่นแบบเชือดหั่นตรงกลาง เยอะก็โอเคนะ อืม ร้อน
อืม
เส้นดี เส้นแบบลวกกำลังดีอะเล็ก
เป็นมีเดียม
ๆอืม ฝั่งมีเดียมทุกอย่างรอด อร่อยอะ หมู หมูนุ่มมาก คือหมูกินเข้าไปแล้วแบบละลายในปากเลยอะ อืม ค่ะ มีตู้กดไอติมด้วย เออ เช้าเช้ายังไม่ค่อยมีคนเลย ดี
พอเราทานราเมงข้อสอบกันเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาเจอกับถนนที่เรียกว่าถนนซันโดนะคะ เป็นถนนคนเดินจากสถานีรถไฟฟ้าดาไซฟุได้เลยค่ะ เพราะถนนเส้นนี้นะคะ จะมีทั้งร้านขายของที่ระลึก คาเฟ่ ร้านอาหาร ร้านขายขนมโมจิต่างๆมากมาย ให้เราได้ช็อปกันก่อนที่จะเข้าไปไหว้ขอพรด้านในศาลเจ้ากันค่ะ
ตรงนั้นจะมีขนมหวานจัง นี่น่ารักมาก นี่น่ารักอ่ะ อืม นี่ก็น่ารักเลยอ่ะ นี่เหรอ อืม น่ารักมากเลยอ่ะ อืม โอ้น่ารักจัง
อันนี้เป็นซาบักสาขาดาไซฟุนะคะ โดยใช้คอนเซปต์ว่าคิกุมินะคะ ก็คือเป็นเทคนิคสถาปัตยกรรมของญี่ปุ่นดั้งเดิม ที่ใช้ไม้มาประกอบด้วยกันเป็นโครงบ้านเรือนโดยที่ไม่ใช้ตะปูแม้แต่ตัวเดียวเลยนะคะ อันนี้เป็นผลงานออกแบบของสถาปนิกชื่อดังชื่อคุณคุมะเคนโกะนะคะ ในทีมเป็นการผสมผสานระหว่างญี่ปุ่นดั้งเดิมและญี่ปุ่นยุคใหม่ โดยใช้วัสดุจากธรรมชาติค่ะ ขนมขึ้นชื่อที่ห้ามพลาดเลยนะคะ เมื่อมาที่ดาไซฟุนะคะ นั่นก็คือขนมโมจิย่างไส้ถั่วแดงร้อนจากเตานั่นเองค่ะ ร้านส่วนใหญ่ที่นี่นะคะ เขาก็จะทำกันสดๆเลย ปั้นเสร็จก็เอามาย่างให้เรากันเลยค่ะ
วัน เอ้ย แม่
ありがとうございます。
นี่ซื้อมาแล้วโมจิถั่วแดง อยู่หน้าร้านเลย อืมกรอบ เป็นแป้งโมจิเลยอะ แต่ว่าไส้ถั่วแดงหวานบอกเลยว่าหวาน แต่ว่า พอกินคู่กันแล้วมันมันพอดีเพราะว่าเนื้อแป้งมันเนี้ยมันจืด แล้วไส้มันหวานแต่ก็อร่อยดี This one.
はい、ななひゃくえんです。そうです。はい、せんえんお預かりします。さんびゃくえんのお返しです。
อืม ว้าว
ありがとうございます。
เพิ่งเห็นแล้วตรงนี้เป็นรูปยักษ์เขาเรียกยักษ์หรือเปล่าไม่รู้ อันนี้ไม่รู้ว่าจะกินยังไงดีเพราะว่ามัน แลดูกินลำบากเหมือนกันนะ อืม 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 ไอ้เขียวๆเนี่ยมีความคล้ายถั่วแดง แต่ว่าหวานอีกแล้วอะ ปกติขนมญี่ปุ่นมันจะไม่ค่อยหวานนะ อันนี้มันก็แอบหวานเหมือนกันนะ แต่หวานน้อยกว่าร้านถั่วแดงเมื่อกี้ อันนี้หวานน้อยกว่า เดี๋ยวกินตรงสตรอเบอรี่ อืม อืม สตรอเบอรี่อร่อยอะ รู้แล้วต้องกินพร้อมๆกัน มันก็จะเป็นหวานๆ สตรอเบอรี่อมเปรี้ยวนิดๆ แต่ว่าหวาน อร่อย อืม กินสิ ค่ะ ซาลาเปา อุ้ยร้อน ต่อก่อนได้ไหม อืม อืม อร่อยอ่ะ อร่อยนะ แป้งนุ่ม แล้วก็หมูนุ่มมากละลายเลยอ่ะ แต่ถ้าคนไม่ชอบมันอาจจะไม่ชอบ มันจะแอบมันนิดนึง
หลังจากที่ช้อปปิ้งแล้วก็แวะกันสองข้างทางช่ำๆกันแล้วนะคะ เราเดินมาตรงจุดสุดทางเนี่ยก็จะถึงศาลเจ้ากันแล้วนะ ตรงนี้เป็นรูปปั้นวัวที่เขาต้อง ฮิตมาแบบว่าลูบหัวขอพรกันนะคะ แต่เราขอพานนะคะ เพราะว่าคนต่อแถวเยอะมากเลย และเขาเชื่อกันว่าถ้าเราลูบหัวของรูปปั้นวัวจะทำให้ฉลาดขึ้น ได้รับพรด้านความรู้ค่ะ
สวยดีนะ นี่ใส่ชุดกิโมโนนี้สวยจังเลยอะ นะใส่ชุดกิโมโนแล้วมันดูเข้าอ่ะ นี่เขาก็มีมุมให้ถ่ายรูป สวยดีอ่ะ
เมื่อเข้าเขตศาลเจ้านะคะ เราเจอกับสะพานทอดข้ามสระน้ำค่ะ สะพานนี้นะคะ ประกอบไปด้วย สาม สะพานเรียงต่อกันนำไปสู่ฮงเดน หรือศาลเจ้าหลัก แต่ละสะพานก็แสดงถึงอดีต ปัจจุบันและอนาคต การเดินข้ามสะพานนี้เปรียบได้กับการชำระล้างร่างกาย และจิตใจให้บริสุทธิ์ก่อนจะเข้าพบเทพเจ้าค่ะ
สวยมาก วัดร่มรื่นเขียวๆ แต่ถ้าใครมาฤดูใบไม้ร่วงก็น่าจะสวยกว่านี้เขาจะเป็นสีส้มๆ แต่อันนี้เป็นสีเขียวๆก็ยังสวยอยู่ โอ้ยมีเก้าอี้นั่งตรงนี้ก็น่าจะสวยนะเตียงข้างล่างอะ เก้าอี้ข้างล่างอะเห็นปะ เขากิ่งไม้อะสวนมันเป็นเหมือนสวนแบบสวนแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นเนาะเตียงว่าปะ
เหมือนบ้านยากุซ่าญี่ปุ่นสมัยก่อน
สวยดีว่ะ เนาะ
พูดเลยอืม
สวยดีนะ
เนี่ยเหมือนในหนังเวลาแบบว่าไปบ้านยากุซ่า
ประตูสีแดงหลังใหญ่ที่อยู่ตรงหน้าฮนเดนนี้เรียกว่าโลมงค่ะ
ความสะอาดศาลเจ้าเราก็จะต้องแบบเหมือนแบบอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าอะไรนะ ล้างมือทำความสะอาดศาลเจ้า มีค่าล้างแบบหืมไม่น่าถ่ายเลย ดูคุณป้าดีกว่า ดูคุณป้าดิ ก็รูปได้เหมือนกันอ่ะถ้าถ่ายวิดีโอให้เขาหน่อยเขาจะรูป จะได้มีสติปัญญา ฉลาดฉลาดทันผู้ทันคน ว้าว
พอล้างมือเสร็จแล้วนะคะ เราก็เข้ามาในศาลเจ้าคือแบบว่าสวยมาก
เฮ้ยแต่ข้างบนสวยมากเลยอ่ะ เป็นไอเนี่ย เป็นอะไรนะ เหมือนต้นไม้เหมือนป่า เราไปไหว้หน่อยหนึ่งไหม อ๋อเขามีพิธีเขาเลยไม่ให้เราเข้า คิดว่าเขาปิดปรับปรุงอะไร อ๋อเพราะมันเป็นม่านกั้นเลยดูดิแม่ดูดิ ดูดิ มีพิธีอะไรไม่รู้อ่ะ อันนี้ใช้เหรียญนำโชคนะคะ วางซะยาวเลย หนาว อืม
อะไรอ่ะ เออ
เออ ไฮ ไฮ น่ารักจังเลย ฟังรู้เรื่องหรือเปล่าโอไฮโอหรือว่าไง
ลูบหัวได้เลยไหนเรีย
คอนนิชิวะ <laughs> บาย โอ้เมื่อกี้มาไหว้คนยังไม่เยอะเลย นี่แถวยาวละ ไปขอพร เซอร์ไพรส์ด้วย ก็ เป็นเครื่องรางที่จำหน่ายเครื่องรางต่างๆนะคะก็จะเป็นเครื่องรางต่างๆ แล้วก็ไปดูข้างบนมีราคาอยู่ข้างบน ของขายก็จะอยู่ข้างล่าง ต้นไม้ญี่ปุ่นอะหนาแน่นเดียว นี่เขาเดินไปไหนกันก็ไม่รู้ น่าจะใช่ปะ ถังขยะหายากมาก เจอแล้วถังขยะ นี่ไงถ่ายรูปตรงนี้ได้ไหม สวยหรือเปล่าอ่ะ สวยไหมตัวเอง เฮ้ยนกจริงนกปลอมอ่ะ นกจริง ปลาด้วย มันก็ว่ายอย่างช้าๆเนาะ เดินเบาๆนะ อุ๊ย นกอะไรอ่ะ เธอคือนกอะไร ยืนนิ่งเลยอ่ะ โอ้ แล้วทุกคนเชียร์เลยดูดิ ทุกคนเชียร์ อ้า เก่งมาก ลงแล้วเหรออ้า โอ้โหแค่เนี้ย แล้วยังไงต่อ เฮ้ย กาจิลาเปล่ากาจิลา
กลับแล้วนะคะ ถ้าใครมีเวลาสักครึ่งวันนะคะ ก็แบ่งเวลามาเที่ยวดาไซฟุกันนะ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ